แก้ไขปัญหาชีวิตติดขัดหนี้สินรุมเร้า ปัญหาและอุปสรรคมีเยอะเหลือเกิน อยากจะปลดล็อกทางการเงิน ให้เพื่อนๆทำแบบนี้เลยค่ะ ให้จุดธูปเก้าดอก สวดมนต์ไหว้พระทำจิตใจให้สงบ แล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ หลังจากนั้นก็กรวดน้ำค่ะ อธิษฐานส่วนบุญส่วนกุศลส่งไป แล้วก็ออกไปทำงานที่เรารักกันค่ะ ทำงานอย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ ทำงานให้เหนือกว่าเงิน ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแล take care ลูกค้าให้ข้อมูลที่ถูกต้องตามความเป็นจริงนะคะ บริการทุกระดับประทับใจ ทำแบบนี้ชีวิตราบรื่น รอดปลอดภัย ร่ำรวยมั่นคงแน่นอนค่ะ